ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของน้าจอยกับน้องคาดนะคะน้องคาดฟันสามตัวหางเดียวนะคะน้าจอยกับนอนกลางเว้นนะคะ นอนกลางวันฝันสามตัวหางเดียว จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ มื้อนี้มาหาน้าจอยกับน้องคาดมาหาท่านแม่ทัพอยู่หน้านะคะ เพิ่นไปเลี้ยงงัว
นั่งลงอยากได้รถจีบนั่งลง
อาจารย์แท่นว่าอยากได้รถคีบอยากได้รถแมคโครนนทิยาว่าอยากได้
นั่งลง
แก้ขอไม่
เมื่อแกขอนไม้อยากได้ก็บอกเลข เอฟ ซี ตัว ยังถือ
บอ
เอาบ่บอกมันก็บ่ได้แล้วอาจารย์
ฤดูเชื่อม
ไม่อยากได้หัวรถดูดซ่วม
เอารถดูดซ่วมพร้อม <laughs>
เอฟ ซี เพิ่นโชคดีกับน้าจอยที่เลขออกน้าจอยฟันหนึ่งศูนย์หกมันก็ออกลาวน้องคาดฟันมันก็ออกลาวคือกันเพิ่นก็โอนฝากทางช่องเฮามาให้นะคะ คุณสุริกัญญา ให้น้าจอยห้าร้อย คุณวิลาวันให้น้องคาดหนึ่งพันบาท คุณเจต เกษราให้น้องคาร์ดสองร้อย คุณปะคุณประ
คุณประเพ็ญ
ประเพณให้น้องคาร์ดสองร้อยเป็นเงินหนึ่งพันเก้าร้อยนะคะ ท่านแม่ทัพ อวยพรให้ เอฟ ซี นะ
ขอให้สุขๆมันๆเด้อครับ
ขอให้โศกโศกมันมานๆเด้อครับฝันแล้วบ่
นั่นแหละครับ
นี่บอกมันจะดีใจแท้
จอย
ยับก็อาจารย์แท่นอย่ามัวหนาดังเด้อ เอฟ ซี ข่อยสิบ่ได้ยินความฝัน อันเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนหน้าจอย
หึ
หน้าจอยเจ้าฝันบ่
ฝันอยู่
แน่ คันว่าบ่ฝันสิบอกให้เจ้าพาลูกเจ้าหนี้
เอาอันอันผ้าผ้าผ้าไปก่อนสัมผัสอันนี้ก่อนก็ได้
เอาสัมภาษณ์น้องคาดกันเนาะเพราะว่าอาจารย์แท่นเพิ่นชอบอันเสียงดัง
อยากนอน <chuckles>
เพิ่นเพิ่นเพิ่นย่านแม่เพิ่นบ่ฮักนะคะ แต่เพิ่นก็ชอบ <laughs> สร้างกระแสเนาะเขาเอิ้นหยัง เรียกร้องความสนใจว่าน้องคาดน้องคาดสิรู้นิสัยน้องชายกับของเนาะ
ครับ
สิเรียกร้องความสนใจพุ่นน่ะอยากนอนอูพุ่นน่ะเพิ่นอยากให้แม่เพิ่นเอาใจ เวลาอั่นเวลายายบ่มาสัมภาษณ์บ่เป็นแม่นบ่
บ่
จะเป็นเวลาเฉพาะตั้งกล้องอย่างเดียวใช่ไหมโอ้ยจานแท้นี่เนาะ
<chuckles> ยังมีกระแส <chuckles>
โอ้ยยังมีกระแสอยากเข้ากล้องกับว่าเขาดีๆน้องน้องคาดกับน้องแท่นเพิ่นสิรู้นิสัยกัน ฝันแล้วฝันว่าจังไดลูก
มันว่าไปเรือนหลังเก่าครับ
ไปเรือนหลังเก่า
บ้านหลังเก่าบ้านไหน บ้านล่างคือจังได
บ้านร้างครับ
ถ้าจำบ่ผิดมื้อนั้นเฮาสัมภาษณ์วันศุกร์มันก็บ้านล่างมันบ่
แม่นค่ะแม่นค่ะ เป็นบ้านร้าง
มันบ่ทันออกเด้เนาะ
บ่ทันได้ออกค่ะ
มื้อนั้นบ้านล่างเด้อเด้อ มาสัมภาษณ์ท่านได้โดนดิ
เป็นเจ็ดสี่สามบ่ค่ะ
อืมเป็นเจ็ดสี่สามกับสองสาม ที่ย้ายสัมภาษณ์วันศุกร์ผ่านไปวันนี้มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารมองลูก
แม่นค่ะ วันอังคาร
อืมไปกับผู้ใดลูกไปบ้านร้าง
ไปผู้เดียว
ไปคนเดียว
ครับ
ไปเจอหยัง
ไปเจอเลยครับ
ไปเจอเลข
อยู่ฝาบ้านครับ
อยู่ฝาบ้านคือเก่าอยู่อยู่ตำแหน่งเก่าบ่
ตำแหน่งเก่าแล้วครับ
ขึ้นตัวสีแดงหรือสีใด
สีดำครับ
สีดำอืมเห็นชัดบ่
ชัดครับ
เป็นตัวใดลูก
แปดสี่สามครับ
อ่ามันคือคล้ายๆกันเนาะ
อืมคล้ายๆกัน
เพิ่นสิให้มันออกอีหลีบ่นี่มื้อนั้น
ของเจ้านี่เด้
มื้อนั้นจำมื้อนั้นจำบ่ผิดมันเป็นเจ็ดสี่สามบัดมื้อคืนฝันแปดสี่สามมันบ่แล้วมีสองตัวบ่
แปดสี่สาม
บ่ครับ
สามตัว
หางเดียวโคโลเลย
ครับ
อืมในฝันแม่จอยบ่ได้ไปนำบ่
บ่ครับ
อืมเลข
ถ้าซื้อเป็นเลขสองตัว
ก็ตัดเนาะ
ตัดบ่ค่ะ
ก็ตัดเป็นสี่แปดเออว่าสิว่าแปดสี่แปดสามสี่สามว่าเมื่อกี้มันต้องเป็นแปดสี่นะแปดสี่สี่แปดสามตัวนี้ชัดหมดทุกตัวบ่ลูก
ชัดเบิดซุตัวครับ
อืมแปลกเนาะบ้านร้างหลังนี้ตั้งแต่ย้ายมาสัมภาษณ์น้องคารู้สึกว่าบ้านร้างหลังนี้มาเข้าฝันหลายงวดแล้วเด้เนาะลุงเนาะไปคนเดียวเลยอืมแปลกนะน้องนุ่นมีหยังสิถามบ่เลขเลขขึ้นอยู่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 บ้านร้าง
ไปคนเดียวเลยครับ เนี่ย โรงเรียนมาแล้ว เห็นแอมแล้วอย่างบ่เองก็บอกอยู่
เห็นลุงเห็นโดก็ได้
<laughs>
เห็นโดไม่ตั้งเสีย
แปดสี่สามหางเดียวโคโลมันบ่ลูก
ครับ
อันนี้น้องคาดฝันเด้อพี่น้องบ่แม่นน้าจอย จะสัมภาษณ์ในคลิปเดียวกันเนาะน้าจอยเนาะน้าจอยเจ้าฝันยาวบ่ถ้าฝันบ่ยาวขอยสิเอาคลิปเดียวกันนะคะน้องคาดฝันฝันว่าไปบ้านร้างหลังเก่าบ้านร้างหลังนี้งวดนี้ยังบ่ทันออกนะคะถ้าจำบ่ผิดวันศุกร์ที่ผ่านมามันเพิ่นไปบ้านร้างเป็นเจ็ดสี่สามกับสองสามแน่เนาะน้องคาดเนาะ
ครับ
เมื่อคืนฝันว่าไปบ้านร้างอีกแล้วเป็นแปดสี่สามหางเดียวโคโลนะคะเฮาตัดให้แปดสี่แปดสามสี่สามนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยตัวเลขชัดแม่นบ่
ใช่ครับ
อืมชัดครับสิย่างออกกล้องนี่อวยพรให้ เอฟ ซี นะ
ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อครับ
ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะเพิ่นอวยพรดีดีนะคะหันมาทางแม่จอยแล้วแม่จอยฝันจังได
เฮงๆรวยๆ
อั่น ไปนอนกลางวันอยู่ อั่น อั่น อยู่นา นา นา นาก็ติด อั่น ป่าช้านั่นล่ะ
จ้าหน้าพอพอใหญ่แม่นบ่
แม่น
อืมอืม
ก็ไป ก็ไป ไปนอน ไปนอน ไปนอนกลางวันนั่นล่ะ
เฮ้ย
บัดนี้ไปนอนกลางวัน ไปนอนกลางวันแล้วได้ ได้ยิน ได้ยินเขาเว้า เขาเว้ากัน
อ้ายอ้ายเอาน้องหนีก่อน
ไปขี่จักรยานไปลูกไป
ไปขี่จักรยาน
ไปขี่จักรยานเด้อลูกเด้อ
เนี่ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ให้ให้ให้แม่จอยสัมภาษณ์แล้วก็เนาะลุงเนาะซอยกันทำมาหากินเนาะลุงเนาะโอ้อาจารย์แทนไม่น่ารักเลย แม่กงไปใส่วะ
เอ่อ บัดนี้ได้ยินเสียงคนมา คนมาเว้ากันครึ่งนอนครึ่งตื่น
ครึ่งหลับครึ่งตื่นภาษาลาววันละคำ
แม่น บัดนี้เขาเจ้าเลยว่า อั่น เลข อั่น เลข อั่น เลขมันมีแปด จักสิเป็นแปดหยังว่าจั่งซี้ล่ะ บัดนี้หลับไปอีก
ข่อยคือได้ยินเจ้าว่า อันก้อนเลขออกจะนอนอยู่เถียงหน้าเถียงนี่เขาเจ้าโซกันว่าเลขสิออกเบิ่นแมันบ่
แม่น เลขแฝดเขาเจ้าว่า
เลขแฝด
แม่น เลขสิมี เลขสิออกเลขแฝด
อืมแล้วพี่น้อง <laughs> เอาเว้าไม่เว้าไม่ซ้ำลูกนี้
บัดนี้นอนหลับไป อั่นฝันก่อนเลขออกสามมื้อเขาว่าสิมีเลขแฝด
อืม
เลยมาเว้าความฝันสู่ตาป๋องฟัง ตาป๋องเลขแฝดคืออิหยัง บ่รู้ ตาป๋องว่าโอ๊ยบ่รู้เลขแฝดคือหยังบ่รู้ ก็เลยว่ายายเลขแฝดคือหยัง เลขแฝดก็เลขตองตั่ว ยายว่า
อืม
แต่ว่าเขาว่าสิออกเลขแฝดจักบ่รู้จักสิออกเลขแฝดตัวใด
คันคนใจคือไรตั้งแต่ศูนย์ศูนย์หอดเก้าเก้าเนาะ
อืม
ออกเจ็ดเจ็ดอืมบัดงวดนี้เพิ่นมามาโซกันวางใดก่อนนะจอย
มาโสกันว่าเลขสิมีแปด บัดนี้เลยว่าแปดหยังล่ะ เลยว่า
เสียงมีแต่เสียงบ่มีโต
แม่น
ผีภูมิอยู่หั่นเด้น่ะแม่นบ่
บ่รู้แต่ว่าครึ่งหลับครึ่งตื่นนะ
อืม
บัดนี้เลยเลยว่า เอ้า มึงเขียนเอาเด้อ เลาว่า
บักทุเรียน
เลาเลยว่ามึง มึง อั่น
บักทุเรียน
เขาเลยว่าปะไปเราไปซื้อเลขกันปะ
ตรงว่ามีบักทุเรียน
อ๋อเขาเจ้าส่วนกันไปซื้อเลข
เขาว่า อืม มันเป็น มันเป็นแปดสามห้า เขาชวนกันไปซื้อเลข
แปดสามห้าเนาะค่ะ
อืมแปดสามห้ามีมีหางเดียวบ่นะจอยอืมน้าจอยฟัน ฟันกลางวันแสกๆแม่นบ่
ไม่
อ่ากินลูกกินกิน
เนี่ย
อะไรยายเอามาให้อันไหว้ปู่ขาว ปู่ขาวให้เอามาให้น้องแทนนำ
แม่ท่านชื่อมา
ไอ้แทนซื้อมา
เพิ่นโซกันว่าจะไปซื้อเลขแมันบ่น้าจอยฝันฝันกลางวันอืม
แม่น คือไปโสกันซื้อเลข
เพิ่นบอกหางเดียวเลยบอก
แม่น
อืม
แบบที่แรกเพิ่นบอกเป็นปริศนาดอก
ว่าเลขจะมีแปด
อืมเลขสิเลขสิออกแฝดไปถามกันว่าเจ้าได้ยินเสียงหยังบ่ตะป๋องหึบ่ได้ยินเสียงหยังเด้อเอ้าห่วยคือคนเว้ากันคือคนหลายๆตะป๋องเลยว่าคือคนเว้ากันคือหลายแต่ตะป๋องบ่ได้ยินนี่ล่ะบ่ได้ยินเสียงไผเลยเราว่า
เพิ่นว่าเลขจะออกแปด
แม่น
บัดพ่อถามไปถามมาเพิ่นส่วนกันจะไปซื้อเลขแปดสามห้า
แม่น
บ่มีข้างล่างมันบ่มีแต่สามตัวหางเดียว
แม่น
อ้าวพี่น้องสรุปเด้อค่ะน้าจอยนอนกลางวันฝันฝันว่ามีคนมาโศกันงวดก้อนนี่ก็คนกลุ่มนี้เห็นบ่โศกันว่าเลขสิออกแฝด
แม่น
เลขออกแฝดคือเลขเบิ้ล
ทั้งทั้ง ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
อืมหน้าเพิ่นอยู่ใกล้ปราสาทเด้อค่ะหน้าติดปราสาท
เออ
วันนี้มาโศกันว่าจะออกเลขจะมีแปดบัตรบอกเป็นโตแปดสามห้านะคะ ตัดให้แปดสามแปดห้าสามห้านะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ตรงกันยี่นี่จะตรงกันคือแปดสามเด้อค่ะ เลขน้องคาดก็เลขแม่จอยนะคะ ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
เอา
<laughs> เพิ่นบ่โชคดีเพิ่นบ่ฝากค่ากับเขาวมาให้เด้อน้าจอยหางเดียวคือแปดสามห้าน้องคาดหางเดียวคือแปดสี่สามนะคะนะคะ ขอบคุณน้าจอยหลายๆที่แบ่งปันนะคะให้ เอฟซี
อ่า
สวัสดีค่ะแนวทางของน้าจอยนะคะ
แล้ว
น้ำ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 